โดนแล้วครับมานี่ มานี่ มานี่ โดนแล้วครับ โดนแล้ว เรียบร้อยครับผม นี่ครับได้คู่แล้วครับผม เรียบร้อย สวัสดีครับนานาและกับการทุกท่านวันนี้เจอเจอกับผมอีกหนึ่งทริปนะครับ วันนี้ก็มาหาเลาะตีคอกชะโดเหมือนเดิมครับ ก็มันก็จะหมดฤดูแล้วล่ะครับแต่ ก็ลงมาก็เผื่อเผื่อเจอตัวนะครับเผื่อเจอคอก ก็โชคดีไปครับแต่ถ้าไม่เจอก็แห้วครับ ก็หมายเดิมครับหมายบ้านตัวเองครับเนี่ยครับสภาพหมาย นี่ครับ วันนี้จะมีผลงานหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ที่จะรู้ได้มาแล้วก็ต้องตีแล้วครับ ของอยู่ในน้ำครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาลุยกันเลยครับ นี่ครับ spinnerbait ครับ เจอคอกเทลมทุกทีเลยครับผม ปึ๊กแล้วครับปึ๊กแล้วครับแต่ไม่อยู่ครับ โอ้โหดูแล้วครับมานี่ มานี่ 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 โอ้โหแรงมากเลยครับผม ตากล้องกู นี่นะครับผม ก็ถ้าได้ช็อตไม่สวยก็ขออภัยนะครับตากล้องไม่ไม่ไม่เก่งเท่าไหร่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ว่าแล้วมันไม่โตครับน่าจะสามสี่โลได้ครับ เรียบร้อยครับผม นี่ไงเป็นไงบอกแล้ว ลงมาแป๊บเดียวครับยังไม่ถึง ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนครับว่ามีคู่หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เพื่อนคู่ใจครับ สุดยอดครับ ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ สี่โลครับผม ปลาตัวนี้สี่โล นี่ครับ ชวบ โอเคครับผมเดี๋ยว รอดูคู่มันก่อนนะครับว่า จะ มีคู่หรือเปล่านะครับ นะครับ กิน spinnerbait แอล เอฟ ครับ ก็มันมันอยู่ตื้นก็ต้องใช้ตัวนี้ครับ ช่วยได้ครับ ไปมา เชียร์ครับผมเดี๋ยวตามตัวต่อไปครับ
อืม อืม
โอ้สะกิดพวกแขกแล้วครับสะกิดพวกแขกแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ดูครับเม็ดท่วมเลยอ่ะ ไม้นี้แล้วครับจบแน่
บ่จบ
แค่บูกครับแค่บูก ไม่จบครับไม่จบ แค่บุกบุกย่ำไปว่าเขา เดี๋ยวเราอยู่ไม่ถึงแล้วหรอก
โอ้มึงแล้ว
ย่ำไปได้ไปได้ไป
เดี๋ยว
นี่นี่นี่เม็ดมาใกล้ๆนี่ ปึ๊ก
สิกิดแล้ว
โดนแล้วครับโอแขกอย่าทิ้งคัน
โดนครับ โดน
โอแขกโดนจนได้ครับว่าแล้ว
โดน
โดนไหม
อูหลุด
โอ้ อ่อน อ่อน อ่อนก็ลุงไทย
<laughs> หลุดหลุด
อ่อนก็ลุงไทย
โอ้ย โอแขกหลุดอีกแล้วเซ็งเลย
อ่อน
มึงวัดปลาไม่เข้าอ่ะ
อ่อน
โอ้ ยอมมันภูเขาแล้ว
ไอ้บอกว่า
เลือกใส่ได้
โอ้ย
แอม
อะไรวะ
ไทยทำอะไรครับปูไทย
ดูครับ ตบแล้วตบอีกครับผม
ไทยปูไทยอ่อนครับปูไทยอ่อน
อีกอีกแล้ว
เฮ้ยมันแค่ตบยังไม่ได้กิน
หัวใจไม่ได้อ่อน ลุกขึ้นได้
ขนาดตึงแล้วก็อยู่อยู่ <laughs> กัดใส่ว่ะ กัดใบเลยเนาะ เข้าทีเปล่า
โดนนะครับงัดขึ้น งัดขึ้นยกไว้ยกคันไว้
โดน โดนแล้วครับ
เอาจนได้ครับเอาจนได้นะครับ
โดนครับ
โอ้โห ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว อย่าให้มันตอดอย่าให้มันตอดบ่อย อุ้ย ว่าแล้วดูปากเดียวเลย อย่าให้มันตอดบ่อย
เยี่ยมไปเยี่ยมว่าเอาอีดีตัว
เอาอีหลีเหรอ
ถ่ายครับผู้ชาย
เอาหัวเลยนะ ขึ้นมา
เอาเลย
ผมจะจับ
จะได้เจอตัวหรือเปล่าเนี่ย
อม อมคัดไว้
จะจับ เรื่องไป
โบให้ป้ามันบอกไป
ยังไงผู้ชายยังไง
เอาไป
ยังไงครับยังไง
เอาเอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่ง
โดนแล้วครับเป็นไงครับ
ต้องจัดให้โปรแขกแล้วครับ
โอ้นี่ดิ
รอบนี้โปรแขกมารีบๆครับ
คิปเปอร์ลูก
เปิด
เอาถือไหม กัน มันไก่โพนบ่เห็นคน ผู้ชายก็เห็นไหมนี่คนมา โอ้โหผมว่าแล้วโปรแขกต้องเอาจนได้ครับปลาข้อกนี้มันดื้อ
ครับ
ตบแล้วตบอีกครับตบโปรแขกอ่ะ
โอเคครับ
กลับมาว่าจะเอาปลาให้โปรแขกไปเก็บครับโปรแขกเจอคอกพอดีก็เลยให้โปรแขกจัดเองครับ
เก็บเองครับ เก็บเองครับ
นี่ครับ
ไอ้อะ
เห็นเอง
นี่มันแค่อุ้มเขาตีเวททำเนี่ย
นี่ครับเห็นเองเก็บเองครับโปรแขก
เป็นเองเก็บเองครับ
สามโลครับตัวนี้ ของผมสี่โลครับ นี่นะครับแกบอกว่าแกรีบว่างั้นแกขอแกขอ เชียร์ครับผมเดี๋ยวตามตัวตัวต่อไปครับ นี่นะครับได้ปลาแล้วเอา เอามาส่งโปรแขกครับโปรแขกเอาขึ้นไปบ้านโปรแขกจะไปธุระครับ เดี๋ยวตอนบ่ายโปรแขก จะลงมาอีกอยู่ครับ นี่ครับ ก็โปรแขกขอไปทำกับข้าวครับช่วงนี้ขาดแคลนครับ นี่ครับไปแล้วครับนู่นครับมันเอารถมา นี่ครับได้อยู่ตรงเนี่ย ท่าเรือนี่ครับ เชียร์นะครับเดี๋ยวผมจะลองตามดูคู่มันก่อนว่าจะมีคู่หรือเปล่านะครับ ปลาดูลักษณะน่าจะมีคู่อยู่นะครับ โดนแล้วครับมานี่ มานี่ มานี่ โดนแล้วครับ โดนแล้ว โอ้ยกระโดดแล้วครับผม สวิงสวิงสวิง หรือมันจะหลุดออกมา เรียบร้อยครับผม นี่ครับได้คู่แล้วครับผม เรียบร้อย มาแล้วครับตัวที่เหลือมันตัวใหญ่ครับ ครับไปไปโน่น ไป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  เห็นไหม นี่นะครับ คันเดิมครับลอกเดิม สุดยอดครับเพื่อนคู่ใจ มาแล้วครับตัวโปรแขกได้ตัวเล็กครับผมได้ตัวใหญ่ครับ ครับขออนุญาตเปิดตาครับ ตัวเมื่อกี้สามโลครับตัวนี้สี่โล นี่ครับ สี่โลครับ นะครับ ว่าแล้วปลาต้องมีคู่ครับ โอเคครับ ก็ สามแต้มแล้วครับเช้านี้ นี่ครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ตามหาคอก คอกแรกครับ ก็มีคู่ครับแต่สรุปว่า ลมครับเนี่ยครับดูคลื่นนะครับคลื่นใหญ่มากเลยครับ ตามไปตามมาหายครับ แต่คงไปไหนไม่ได้ไกลหรอกครับ เดี๋ยว ลมครับไปต่อไม่ได้แล้วครับลม ดูครับคลื่น ครับคลื่นใหญ่มาก ก็ลูกเล็กครับหายาก ก็ต้อง จบคลิปไวหน่อยครับวันนี้ โอเคครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จะได้ทำคลิปต่อต่อไป และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ ไปต่อไม่ได้แล้ว โอเคครับผม บ๊ายบาย